ก็สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับก็วันนี้พาเพื่อนๆมารีวิวรถเหมือนเดิมนะเราจะเจอกันทุกวันเวลา 18:30 น.มีนัดกันนะครับอยู่ข้างหลังผมนะจะมารีวิวให้ชมกันแบบละเอียดละเอียดเลยช่องผมรีวิวละเอียดแน่นอนนะครับก็เริ่มจากคันสีเขียวก่อนนะวันนี้จะมาดูคันสีเขียวก่อนนะเริ่ม คันที่1คันที่2คันที่3 3คันนี้เนาะ อย่าลืมนะครับขอกำลังใจในการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้สักหนึ่งครั้งเพื่อเป็นกำลังใจในการหารถมาให้เพื่อนๆพี่ได้ชมกันเนาะ โอเคไปเพื่อไม่เสียเวลาเนาะผมจะเอากล้องไปดูรีวิวใกล้ๆละไปครับ
เนื่องจากการรีวิวรถแต่ละคันไม่ใช่รถของช่างบิน รถแต่ละคันมีเจ้าของที่ต้องการขายให้มารีวิวให้ ราคาแต่ละคันต่อรองกับเจ้าของรถเองได้เลย ก่อนตัดสินใจซื้อควรมาดูรถด้วยตัวเอง ช่างบินรถมือสองจะลงคลิปทุกวันเวลา 18:30 น.เชิญรับชมคลิปได้เลยครับ
เริ่มจากคันนี้ก่อนนะครับ คันสีเขียวนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมขอถอยรถออกมา ถ่ายแยกดีกว่าเนาะเดี๋ยวขอถ่ายคันนี้ก่อน รถพร้อมใช้งานมากๆนะครับคันนี้เล่มทะเบียนอยู่นี่นะก็ภาษี2566นะนี่นะครับเดี๋ยวดูเล่มทะเบียนนิดนึงนะครับ วันจดทะเบียนนะครับวันที่9มิถุนายน2540เป็นรถปี40นะคันนี้นะครับ สีเขียวสีตรงเล่มนะครับเครื่อง 2005 นะครับ ดีเซลนะครับคันนี้ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนี่นะ โอเคเดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันเนาะ ก็ นี่นะครับ รถ ปี2540นะตอนนี้ก็63นะครับก็ประมาณ23ปีนะโอ้โห แต่ก็อาจจะมาทำสีเก็บใหม่เนาะ ให้มันดูดีให้มันสวยมากขึ้น ให้พร้อมใช้งานมากขึ้นนะครับรถเก่าก็จริงแต่ว่าดูแลรักษาดีก็ สภาพ สวยเหมือนเดิมนะครับนี่นะ ดูรอบๆคันก่อนนะครับ ดีเซลนะครับคันนี้ แต่ยางนี่เป็นแม็กนี่เป็น ของอีซูซุนะครับ ไม่ได้ตรงรุ่นนะครับ ชิดซีนะ กระจกดีนะครับกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับ รถปี2540นะครับ เปิดกระบะหลังดูหน่อยนะ นี่ครับ เก็บสีมาใหม่นะ ดูใต้ท้องสักหน่อยครับ อันนี้ไม่มียางอะไหล่นะครับ เจ็ดสีต่างๆนะครับ เงากันเลยทีเดียวคันนี้ โอเค รอบๆคันก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาดูภายในสักหน่อยนะครับ เปิดประตูมา โอ้ ภายในเก็บมาเรียบร้อยเลย สมบูรณ์มากๆนะคันนี้ กระจกเป็นกระจกมือหมุนนะครับ ตามสไตล์นะ ใช้งานได้นะ ใช้งานได้นะครับ นี่นะภายในนะครับ จอโค้งนะครับนี่นะ คอนโซลนี่จะมีร่องรอยบ้างนะเนี่ยจะชี้ให้เห็นนะครับ จะชี้ให้เห็นนะ เบรกมือใช้ได้ด้วยนะครับวันนี้เบาะดีนะ เบาะใหม่เอี่ยมเลย ด้านหลังนะครับ ถ่ายให้เห็นแบบทุกตอกทุกมุมนะ ประตูปิดสนิทนะครับ ไปดูฝั่งคนขับกันบ้างนะ เปิดประตูมานะครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์สักหน่อยนะ เลขไมล์นี้น่าจะ ไม่ใช่นะครับเนี่ย 28,099 นะครับน่าจะตีกลับแล้วนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวมาลองสตาร์ทสักหน่อยเนาะ เกียร์ว่างนะครับ เป็นกุญแจมานี่นะ ลองสตาร์ทฟังเสียงนะครับ ติดเลยนะคันนี้สตาร์ทติดง่ายนะครับ อันนี้ติดเครื่องแล้วนะ โอ้แอร์เย็นด้วยนะครับแอร์เย็นนะ แอร์ใช้งานได้นะ ภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ไปเดี๋ยวไปลองทดลองขับขี่กันนะครับ ไมล์ขึ้นวัดรอบขึ้นนะครับ นะ เร่งดี นะครับนี่นะ แอร์เย็นนะอันนี้ เร่งดีนะพวงมาลัยไม่กินซ้ายกินขวานะครับ ใช้งานปกติเลยนะเพราะพวงมาลัยนี่ธรรมดานะครับแต่ว่าเบานะไม่หนักนะ พวงมาลัยธรรมดาแต่ว่าไม่หนักนะครับ ไม่กินซ้ายกินขวานะ วิ่งดีอยู่ครับ โอเคเดี๋ยวไปดู เครื่องยนต์กันดีกว่าเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับ เจ้าของนะครับเขาเปิดราคาไว้ที่ 110,000 บาทครับ 110,000 บาทเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายคันนู้นก่อนนะคันนู้นราคา 75,000 นะ ก็กดติดตาม ไว้นะครับ กดติดตามไว้ แล้วพรุ่งนี้เรามาเจอกัน 18:30 น.เหมือนเดิม นะ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ